แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีข่าวดีจากสปสช. มาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองกันอยู่นะคะ สปสช. จัดทำโครงการฟันเทียม รากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ให้บริการผู้มีสิทธิ์บัตรทองใส่รากฟันเทียมฟรี และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เงื่อนไขการรับบริการนะคะ 1 เป็นผู้ใส่ฟันเทียมบนหรือล่าง และฟันเทียมหลวมใช้เคี้ยวอาหารไม่ได้ 2 ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสิทธิ์บัตรทองนั่นเองนะคะ มาดูช่องทางเข้ารับบริการนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ารับบริการโดยตรง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มทันตกรรมโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านนะคะ ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567 ทั้งนี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1 สายด่วน สปสช. 1330 โทรศัพท์นะคะ 2 ช่องทางออนไลน์ LINE สปสช. พิมพ์ LINE ID @nhso หรือคลิกที่ลิงก์นะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในส่วนของลิงก์นะคะ และ Facebook แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะ กดด้านล่างได้เลย สปสช. แจ้งข่าวดีจัดทำโครงการฟันเทียม รากฟันเทียม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา ให้บริการผู้มีสิทธิ์บัตรทองใส่รากฟันเทียมฟรีนะคะ